สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมในช่อง NK Gaming ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revolution Mobile สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของอาชีพ Sword Saint สำหรับการ PVP 1-1 นะครับ ในโหมดเสงเทพ จากประสบการณ์ที่ได้เล่นมานะครับผมสำหรับอาชีพกระบี่หรือ Sword Saint เนี่ยก็พบว่าเป็นอาชีพที่เล่นได้ไม่ยุ่งยากนะครับ เล่นได้ค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ความเก่งของตัวละครเนี่ยก็ถ้าเต็ม 5 ดาวก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 4 ดาวถึง 4 ดาวครึ่งนะครับในการเล่น แต่ว่าถ้าเกิดผู้เล่นนะครับมีการฝึกฝนบ่อยๆนะครับ มีฝีมือในการทำจังหวะ skill นะครับ แล้วก็อ่านทางคู่ต่อสู้นะครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เรียกว่าถือว่าเป็น top นะครับในการ PVP 1-1 เลยทีเดียวสำหรับอาชีพ Sword Saint นะครับ เท่าที่เล่นมานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นง่ายๆ คือ 2 รูปแบบการเล่นด้วยกัน ก็คือรูปแบบการเล่นในส่วนของการทำ combo แลกกับคู่ต่อสู้ แล้วก็ตัดไร้พ่ายคู่ต่อสู้ เพื่อให้เขาใช้ไร้พ่ายได้ช้ากว่าเรานะครับ เพราะว่า skill ของ Sword Saint เนี่ยจะมี skill ในส่วนของการตัดไร้พ่ายคู่ต่อสู้ด้วย ก็จะทำให้คู่ต่อสู้นะครับเล่นได้ลำบากมากขึ้น ในส่วนที่2นะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นรูปแบบในการเพิ่มไร้พ่ายให้ตัวเองนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เจอสำหรับอาชีพที่เราตัดไร้พ่ายยังไงเขาก็สามารถที่จะใช้ไร้พ่ายได้ หรือว่าไร้พ่ายของเขานะครับ ใช้จำนวนไร้พ่ายที่ไม่เยอะ คือเขาสามารถที่จะกดไร้พ่ายได้ เพราะฉะนั้นต่อให้เราตัด ในส่วนของไร้พ่ายของเขาออกไปนะครับ ในการตีธรรมดาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกดไร้พ่ายได้อยู่ดี อันนี้เราก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นสายเพิ่มไร้พ่ายให้ตัวเองแทนนะครับ เพื่อที่จะทำ damage นะครับจากไร้พ่ายของตัวเอง แล้วก็มีในส่วนของการฟื้นฟู HP นะครับ หลักๆผมก็จะเล่นออกมาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 สายนะครับ ครับมาดูในส่วนของ skill นะครับพรสวรรค์แล้วก็ skill ไร้พ่ายนะครับ โดยพรสวรรค์แรกนะครับ ไอดาบพังร่าง อันนี้ผมจะเอาไปไม่ว่าจะเจอกับอาชีพไหนก็ตามนะครับ เพราะว่าเมื่อคู่ต่อสู้ติดสถานะฉีกขาดนะครับ การที่เขาเคลื่อนที่ทุกๆ 1 เมตรนะครับ เขาจะสูญเสีย HP 20.80% ของ HP ที่มีอยู่ อันนี้ก็เหมือนติดพิษติด DoT นะครับ เป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดของ Sword Saint แล้วครับพรสวรรค์นี้ พรสวรรค์ที่2นะครับผมจะเอาในส่วนของโจมตีช่องโหว่ไปก็คือเป็นการเพิ่มในส่วนของอัตราการกันคิเพิ่มขึ้น 6.33% อันนี้เพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะใช้เป็นเกล็ดมังกรปกป้องร่างก็ได้ เป็นการเมิน damage นะครับของคู่ต่อสู้ 31.20% แต่มีข้อแม้ว่าการใช้พรสวรรค์นี้นะครับเราต้องอยู่ในร่างของโรคเกล็ดมังกร ก็คือมีเวลา 5 วิในการที่พรสวรรค์นี้จะแสดงผล เพราะว่าพรสวรรค์นี้จะแสดงผลต่อเมื่อเรากด buff โล่เกล็ดมังกรเท่านั้น ดังนั้นผมจึงเอาเป็นการเพิ่มกันคีไปถนัดกว่าครับ พรสวรรค์ที่3นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการรับไร้พ่ายของตัวเองเพิ่มขึ้น 20.80% ในขณะเดียวกันก็จะลด cooldown นะครับของตัวเองเนี่ย ใน skill ไร้พ่ายเนี่ยอีก 20.80% เช่นกัน และพรสวรรค์สุดท้ายนะครับ อันนี้เอาติดไว้เฉยๆก็คือทุกครั้งที่เราสูญเสีย HP 1% นะครับ จะเพิ่มอัตราในการกัน damage เพิ่มขึ้นนะครับ 0.05% สำหรับ build นี้นะครับผมก็จะเอาไว้เจอกับอาชีพตีไกลนะครับ อาชีพเคียว อาชีพพระ อาชีพปืน อาชีพ sword mage นะครับเป็นต้นแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill นะครับ skill แรกก็จะเป็น skill พุ่ง stun นะครับ ฟันฉับไว อันนี้จะเป็นการ เล่น 2 จังหวะ จังหวะแรกนะครับจะเป็นการปาดาบไปหาคู่ต่อสู้ และทำสัญลักษณ์ไว้ จากนั้นเมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเราจะพุ่งไป stun คู่ต่อสู้ครับ skill ที่2นะครับดาบวายุ อันนี้จะเพิ่ม block rate เพิ่มขึ้น 30% อันนี้ก็เป็น skill 2 จังหวะเช่นกันนะครับ ในส่วนจังหวะแรกก็จะเป็นการดาบหมุนรอบตัวนะครับ แล้วก็เพิ่ม block rate จังหวะที่2นะครับ เราสามารถที่จะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วดาบ3เล่มเนี่ยครับจะพุ่งไป stun คู่ต่อสู้ อันนี้ก็จะเป็นการเล่น 2 จังหวะ ถ้าเกิดเราไม่กดนะครับ skill การ stun นะครับ ก็จะเท่ากับเราเสียฟรีไปเลย เพราะฉะนั้นการเล่นเราก็ต้องดูจังหวะที่ skill หมุนมา cooldown นะครับเราควรจะกดจังหวะไหนจังหวะไหนที่จะสามารถที่จะทำ damage ใส่คู่ต่อสู้ได้นะครับ skill ที่2ครับก็คือวิญญาณมังกร skill วิญญาณมังกรนะครับจะเป็นการผลักคู่ต่อสู้ออกไปนะครับเป็น 180 องศา ด้านหน้ากับด้านหลังของตัวละครเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการผลักคู่ต่อสู้ออกไปแล้วก็ทำ stun นะครับ2วิ skill ที่3นะครับคือ skill สวรรค์กลับคืน อันนี้จะเป็นการ ดึงคู่ต่อสู้เข้ามาหาตัวนะครับ แล้วก็จะลด heal หรือว่าตัด heal นะครับ 20% ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นท่า stun ธรรมดา skill ที่4นะครับเป็นมังกรหมุนวนนะครับ อันนี้จะทำ damage 2จังหวะ จังหวะแรกก็คือการปล่อย skill ออกไปนะครับ เราจะทำ damage จังหวะที่ 2 ก็คือจังหวะที่พื้นแตกนะครับ จะทำ damage แรงขึ้น 2 เท่า เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ skill เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ combo กับวิญญาณมังกรได้เนี่ย จะเป็นอะไรที่ดีมาก คือเราเล่นไปนะครับ เราตีไป แล้ว skill 2 skill เนี้ย cooldown มาพร้อมกัน แล้วคู่ต่อสู้ครับเขาโดนเรา stun อยู่ หรือว่าเขาไม่มีท่าที่จะออกจากสถานะการติด stun ได้ ให้เรา combo โดยการกดนะครับ มังกรหมุนไปแล้วเราก็ผลักคู่ต่อสู้ไป เขาจะไปพอดีกับพื้นที่แตกเลยครับ เพราะฉะนั้นเขาจะโดน damage แบบเต็มๆ ก็คือโดนครั้งแรกแล้วก็มาโดนครั้งที่ 2 ตอนพื้นแตกอีก ก็จะเป็นการใช้ combo skill นะครับอย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ว่าจังหวะไหนที่ใช้ไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสนะครับ ก็คือใช้ skill ไปก่อน แล้วก็ท่านี้เราถือว่าเราเอามา stun เราไม่ได้เอามาทำ combo แบบนั้น เพราะฉะนั้นก็จังหวะไหนทำได้ก็ทำจังหวะไหนทำไม่ได้ ก็ถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้ stun เฉยๆ แล้วก็สุดท้ายครับผมโล่เกล็ดมังกร ก็จะเป็นสถานะ อมตะนะครับ หลุดออกจาก CC 5 วินาที ในช่วงนี้นะครับเราก็จะเพิ่มในส่วนของ Attack นะครับ เพิ่มขึ้นเป็นหน่วย แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของความเร็วในการเคลื่อนที่ 50% อันนี้ก็คือ build แรกนะครับผมเอาไว้เจอกับอาชีพระยะไกลครับ มาดูในส่วน build ที่2นะครับ build ที่2เนี่ยผมเอาไว้เจอกับอาชีพที่เป็นอาชีพที่ตีใกล้นะครับ เช่น BM Paladin Assassin Sword Saint ด้วยกันเองนะครับ ก็จะเป็น skill เนี่ยจะเหมือนกันเลยพรสวรรค์แต่ว่าจะเปลี่ยนท่าที่3เนี่ยจากการเพิ่มไร้พ่ายของตัวเองเนี่ยเป็นตัดไร้พ่ายคู่ต่อสู้ ทุกครั้งที่เราใช้จันเซี่ยวนะครับ ก็คือการตีธรรมดาท่าเนี่ย เราจะตัดไร้พ่ายคู่ต่อสู้นะครับ 1.10 หน่วยต่อการตี 1 ครั้ง ต้องบอกว่า skill นะครับทุก skill คือจะเพิ่มไร้พ่ายนะครับอย่างนี้ใช้ skill นี้เพิ่ม 4.3 อันนี้เพิ่ม 3.4 ใช้ skill ฟันฉับไวเพิ่ม 5.1 อาชีพอื่นก็มีเหมือนกัน เขาก็จะเพิ่มไร้พ่ายที่แตกต่างกัน แต่ว่าทุกครั้งที่เราตีธรรมดาตีบวกกับเขาเนี่ย เราจะตัดไร้พ่ายเขา 1.10 เพราะฉะนั้นอาชีพที่ตีแลกกับเรา เช่น Paladin Sword Saint ด้วยกันเอง หรือว่า Blade Master BM Assassin เงี้ย เราสามารถที่จะเอาในส่วนของการหักไร้พ่ายไป เพื่อที่จะทำให้เขาอะครับใช้ไร้พ่ายได้ยากขึ้น แล้วก็อาชีพที่กล่าวมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไร้พ่าย2ดาว ที่เขาจะใช้กัน อย่างเช่น Paladin ก็อาจจะเป็นทุบพื้นไร้พ่าย2ดาว อย่าง BM ก็เป็นพันเล่มก็ไร้พ่าย2ดาว อย่าง Sword Saint นี่ก็ใช้ไร้พ่าย2ดาว แล้วก็ Assassin จะเป็นท่าที่เรียก summon ออกมาดึงโซ่นะครับยมทูตออกมาดึงโซ่ อันนั้นก็ไร้พ่าย2ดาวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ตัดไร้พ่ายเขาก็ทำให้เขาเล่นได้ยากขึ้น ในส่วนของ skill นะครับ ก็จะมีการ skill ก็จะคล้ายกัน แต่ว่าจะปรับในส่วนของเอาท่าทำ damage มาเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นท่าทำ damage ธรรมดาครับ เกตไล่ล่าเป็นการปาไอดาบออกไป 3 แฉกเป็นท่าที่ทำ damage แต่ว่าที่สังเกตเห็นนะครับ ผมจะเปลี่ยนในส่วนของฟันฉับไวออกมาเป็นกดเอง เนื่องจากว่าตอนที่เล่นกับอาชีพตีไกลครับ ผมจะใช้ปาสัญลักษณ์แล้วก็จะพุ่งเข้าไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นอาชีพตีใกล้ครับ ผมจะปาสัญลักษณ์ไว้เฉยๆแล้วจะใช้ skill อื่น ดูก่อนว่าเขา stun เราด้วยท่าไหน ท่าจำเป็นหรือว่าท่าที่มัน stun นาน ผมก็จะกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหลุดออกจาก CC การที่เราเก็บ skill นี้ได้นะครับ หรือว่าใช้ skill นี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ จะทำให้เราสามารถที่จะรักษาโล่เกตมังกรไว้ได้ เพราะว่าโล่เกตมังกรนะครับ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ 25 วิ แล้วมีท่าเดียวเลย คือถ้าเราหมดจากโล่เกตมังกรเนี่ย เราจะไม่มีท่าที่กันสถานะหรือว่ากัน CC ได้เลย เราจะโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลย เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ skill นี้เป็นนะครับ ฟันฉับไวใช้ได้จังหวะที่ถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถ save โล่เกตมังกรได้ มันก็จะทำให้การเล่นของเรานะครับ ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นบิวสำหรับการตีกับอาชีพที่ตีใกล้ หรือว่าอาชีพที่มาตีแลกกับเรา แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนะครับ จะเป็นในส่วนของการเจอ BM นะครับ โดยเฉพาะ การบิวนะครับ 2 อันแรกนะครับ จะเป็นการที่อาชีพ Sword Saint เนี่ยจะเป็นการเล่นระยะกลางกับระยะใกล้ แต่การบิวที่ 3 นะครับ จะเป็นการเล่นระยะกลางกับระยะไกล คือพอเจอ Blade Master นะครับ ผมจะเล่นเป็นเล่นระยะกับเขา คือถ้าเขาอยู่ไกลเราเขาก็จะโดนเราฟรี แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ระยะกลาง ก็จะเป็นการสู้กัน เราก็จะสามารถที่จะได้เปรียบเขาโดยที่เรามีท่า stun ที่ค่อนข้างเยอะ ก็จะเป็นท่าดึงนะครับ ตัด heal แล้วก็เป็นท่าผลักเอาไว้ combo กับท่ามังกรพิโรธนะครับ ที่มันเป็นมังกรหมุนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การนำมังกรทะยานมานะครับ อันนี้จะเป็น skill ที่ใช้ได้ค่อนข้างไกลนะครับ เป็นการ ใช้มังกร 2 ตัวนะครับ พุ่งเข้าไปหา คู่ต่อสู้นะครับ แบบนี้เนี่ยครับระยะ skill ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ปล่อยออกไป ตรงที่เลยระยะ skill ไปอีกนิดหนึ่งก็ถือว่ายังโดนอยู่ เพราะฉะนั้นท่านี้เลยกลายเป็นท่าที่ใช้ได้ค่อนข้างที่จะไกลครับ ก็จะทำให้เราได้เปรียบ ในการสู้กับ Blade Master หรือว่า BM โดยที่ระยะเรานะครับจะไกลกว่าเขา เพราะของเขาจะเป็นระยะกลางแล้วก็ skill จะเป็น ในส่วนของระยะใกล้ แต่ถ้าเราใช้บิวนี้ก็จะเป็นระยะกลางกับระยะไกล เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เปรียบเขาเพิ่มขึ้น มาดูในส่วนของไร้พ่ายนะครับ ไร้พ่ายเนี่ยบางคนอาจจะเอาในส่วนของ stun ไปนะครับ แต่นี้ผมไม่มี แต่ว่าไม่มีก็เล่นไร้พ่าย2ดาว2ท่านี้ได้นะครับ ก็เล่นได้เหมือนกัน โดยท่าแรกนะครับจะเป็นการสร้างนะครับดาบขึ้นมาประมาณ 5-6 เล่ม และทุกๆวินะครับจะทำ damage ใส่คู่ต่อสู้ ส่วนท่าที่2นะครับมังกรคลื่นน้ำนะครับ เมื่อเรากดนะครับตัวเราจะมีโล่ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เราจะได้รับในส่วนของ HP เพิ่มขึ้นหลังจากที่โล่แตกแล้ว ก็คือหลังจาก 5 วินะครับ HP เราจะเพิ่มขึ้น ถามว่าเพิ่มขึ้นจากอะไร เพิ่มขึ้นจากจำนวนครั้งที่ตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราตีหรือว่าเขาตีก็จะนับ เราตีเขา1ครั้งก็1เขาตีเรา1ครั้ง เอามารวมกับของเราก็เป็น2 คือจะนับทุกครั้งนะครับที่ มีการตีเกิดขึ้น และจะเก็บนะครับในส่วนของพลังก็คือการฟื้นฟู HP นะครับ เมื่อโล่แตกนะครับ ครบ 5 วิเนี่ย จำนวนครั้งนะครับ ก็จะเอามาคูณกับจำนวนของ stack ที่จะเพิ่ม HP ของเรา ก็จะกลายเป็น HP ที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเรากดโล่นะครับ คลื่นน้ำเนี่ยให้เราบวกให้สุดเลยตีธรรมดาไล่ตีไป ถ้าเขาบวกกับเราก็ยืนบวกกับเขาไปเลย และก็ใช้สำหรับอาชีพที่มีฮิตเยอะๆ เช่นปืนอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็น BM อย่างเงี้ย เราก็จะได้เปรียบเนื่องจากว่าเขาตีเราตีธรรมดาค่อนข้างบ่อย เมื่อเขาตีบ่อยอะครับ ก็จะทำให้เราอะเพิ่ม HP ได้เยอะขึ้น แต่โดยส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้แค่ท่าเดียว ส่วนใหญ่ท่าโล่มังกรคลื่นน้ำเนี่ยจะใช้เป็นบางจังหวะ แต่ว่าท่าที่เป็นท่าทำ damage หลักของผมในส่วนของไร้พ่ายก็จะเป็นท่าปักดาบหรือว่าคลื่นดาบฟ้าทลาย อันนี้จะเป็นท่าหลัก ถ้าเราเจอกับ BM นะครับ เวลาเขาอมตะแล้วเนี่ย เราหนีออกมาก่อน แล้วพออมตะเขาหมดเนี่ยเขาจะเหลือเลือดประมาณ 15 หรือ 20% เราสามารถใช้ไร้พ่ายนะครับ ปักเข้าไปเลย แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา หรือว่า stun เขาแค่นั้นพอ ก็สามารถที่จะปิดเขาได้เลย เพราะว่าดาบเนี้ยค่อนข้างที่จะแรง และหลังจากที่ BM อมตะแล้วเนี่ย เลือดเขาเนี่ยเหลือไม่เยอะมาก เราสามารถที่จะปิดเขาได้ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับผม 3 บิวเบื้องต้นนะครับ สามารถนำไปปรับใช้กันได้ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวคลิปนะครับ ให้ดูในวิธีการเล่นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
มาดูในส่วนอาชีพแรกนะครับ อาชีพแรกก็จะเจอกับในส่วนของเคียวนะครับ สไตล์การเล่นของเราก็คือว่าเขาเปิดวงต้านทานมานะครับ แล้วก็ให้เรายัด skill ชุดแรกไปก่อนนะครับ skill ที่เป็น damage skill ที่เป็น CC ให้ยัดเข้าไปก่อน แล้วก็รอจังหวะ ล่อให้เขาใช้นิพพานให้ได้ พอเขาใช้นิพพานเราก็ถอยออกมาก่อน แล้วก็กลับเข้าไปทำ combo damage ใหม่ นี่ครับ พอเปิดวงต้านทานมาผมก็ยัด skill ที่เป็น damage stun อะไรใส่เข้าไปก่อนเลย พอเขาหมดเขา stun เราเราก็ออกมาครับ โดยการกดโล่เกล็ดมังกรออกมา อันนี้ก็ตีธรรมดาเก็บลายไพ่ไปเรื่อยพยายามตีให้ได้เปรียบนะครับ แล้วให้เขาล่อให้เขาใช้นิพพานเนี่ยครับ พอเขาใช้เราก็ถอยออกมา รอจังหวะ skill cooldown แล้วก็ stun แล้วก็เข้าไปทำ combo ใหม่ครับ มีใช้ลายพ่ายปักดาบเข้าไป ค่อนข้างที่จะแรงครับลายพ่ายปักดาบ ต่อไปก็เป็นการเจอกับอาชีพ Blade Master นะครับ โดยผมเอาบิวเล่นระยะไปนะครับ เจอกับ Blade Master เราก็พยายามที่จะเหลือเลือดให้ได้เยอะกว่าครึ่งหลอดนะครับ จะได้เปรียบนะครับ ตอนที่เขากำลังจะอมตะเนี่ย ถ้าเราเหลือเยอะกว่าครึ่งหลอดเราจะได้เปรียบ เพราะเราจะโดนพันเล่ม ถ้าเกิดเราโดนพันเล่มเราจะไม่ตายนะครับ ถ้าเราเหลือเยอะกว่าครึ่งหลอด อันนี้ก็ปาทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนครับผมแต่ยังไม่เข้าก็ใช้ skill อื่นเข้าไปก่อนถ้าเขา stun สวนมานะครับผมก็จะกดอีกครั้งแต่นี้เขาไม่ได้ stun สวนมา ก็ตีไปเรื่อยครับผมทำให้เขาติด stack เนี่ยครับเห็นไหมเลือดเขาลดไวมากครับเนื่องจากว่าเขาเดินยิ่งเดินยิ่งติด stack นะครับ350แล้วก็รอครับเขาไม่เข้าเราก็ไม่เข้าเพราะว่าระยะเราไกลกว่า เนี่ยครับค่อนข้างไกล พุ่งเข้าไป stun แล้วก็ทำ combo stun ต่อ อันนี้เขากด อมตะออกมานะครับ ไร้พ่ายเราจะยังไม่ใช้นะครับถ้าเราได้เปรียบอยู่เราก็จะไม่ใช้ไร้พ่ายนะครับเก็บไว้ใช้หลังจากที่เขาตัวแดงแล้ว นะครับทำระยะไปครับเล่นระยะกลางกับระยะไกลไปเรื่อย พอโดน stun เมื่อกี้นะครับก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะออกจาก stun อันนี้ผมก็ยังไม่กดโล่เกตมังกรนะครับรอให้เขา ตัวแดงก่อนค่อยว่ากันเขาตัวแดงอันนี้เขาเลือกที่จะใช้ปั่นนะครับ เราจะไม่บวกนะครับเวลาเขาปั่นถอยมาก่อน อันนี้ก็เข้าไปบวกได้แล้วก็กดไลพ่าย จากนั้นก็ทำ CC stun ให้ได้เยอะที่สุดครับผม แค่นั้น เนี่ยครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการเจอกับ Sword Saint ด้วยกันเองนะครับ โดย Sword Saint ด้วยกันเองผมก็จะใช้บิวในการตัดลายพ่ายคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็เราจะใช้ฟันฉับไวนะครับจังหวะการใช้เราควรใช้ที่หลังนะครับก็คือเราปาสัญลักษณ์ไปก่อนแต่เรายังไม่กดนะครับให้เขากดเข้ามาก่อนแล้วเรากดเข้าไปทีหลัง เราก็จะสตันเขานะครับ อันนี้เริ่มมาก็เปิดปักดาบมาก่อนนะอันนี้กดพร้อมกันนะครับแต่เขากดในส่วนของโลเกตมังกรมาก่อนเราก็กดสวนเข้าไปเลยครับ ต่างคนต่างกดเราก็จะได้เปรียบในส่วนของการที่เรา skill เราจะหมดทีหลัง ดาบหมุนวนอันนี้สามารถกดได้ครั้งนะครับเนี่ยครับจะเป็นการ stun มันก็ตีแลกกันไป พอทำสัญลักษณ์มาเราปาไว้ก่อนครับ ให้เขาเข้ามาก่อนแล้วเราสวนครับเราจะได้ stun ฟรีนะครับ พอเหลือเท่านี้นะครับเลือดเท่านี้เราก็ปักลายพ่ายไปเลยครับ นี่ก็ปิดเขาได้เลย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็แนะนำวิธีในการเล่น Sword Saint นะครับสำหรับการเจอกับอาชีพต่างๆในเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะแนะนำรูปแบบวิธีการเล่นในแบบอื่นๆนะครับสามารถที่จะร่วมกันนะครับแชร์แบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่อง NK Gaming ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Plan, they know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation.